สวัสดีครับนี่คือเครื่องจับเวลา ของตัวตัดต่อ ตัว UVC นะครับต่อเครื่องฆ่าเชื้อและนี่ก็คือตัวตัดเวลา ตัวนี้ก็จะเป็นหน่วยของ นาทีแล้วก็วินาทีก็จะมีเสียงก็จะมีไฟว่ามันทำงานหรือไม่ทำงานจะมีไฟสีแดงนี้ขึ้น นี่ปุ่มตั้งค่านะครับ ตัวนี้ตั้งทดสอบไว้ที่8วินาทีเพื่อให้เห็นค่าการเปลี่ยนแปลงครับ ตรงนี้ก็คือเหมือนกับเป็น จุดต่อปลั๊กไว้สำหรับเสียบ ตัวหลอด UVC นะครับ คือหลอดฆ่าเชื้อนั่นเอง เราก็เอาไปติดตั้งที่กล่องแล้วก็เราก็เอาสาย เราเสียบปลั๊กของไฟปกติเนี่ยครับ แต่ว่าเราจำลองเป็นตัวปลั๊กแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ หลอดธรรมดาซึ่งผมเอามาทดสอบนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ไฟนี้ครับ ไฟนี้นะครับ จะมาทดสอบกันครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันทำงานอยู่นะมันก็จะติด ครับเดี๋ยวทดสอบอีกทีนะครับ อันนี้คือมันทำงานอยู่นะครับ แล้วพอหมดเวลาปั๊บมันก็จะดับ หมายความว่าถ้าเกิดเราไปตั้งที่หลอด UVC มันก็จะดับตามที่เราตั้งค่าไว้ นี่ก็ตั้งไว้ที่8วินาที เดี๋ยวจะตั้งใหม่ก็ได้ครับตั้งใหม่เดี๋ยวลองอีกทีนะครับพอดีเมื่อกี้ไม่ได้ต่อสาย ให้มันแน่นนะครับกดตรงนี้นะครับสตาร์ท คือหลอดติดนะครับหลอดติด หลอดดับก็คือหยุดทำงานนะคือเครื่อง ใช้ไฟฟ้าหรือว่าตัวที่เราเอาไปต่อก็จะหยุดทำงานเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับเดี๋ยวจะคลิปต่อไป